ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะเอามื้อนี้มีข่าวด่วนมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะยินข่าวว่า ฝันเด็ดอีกแล้วสำหรับคนนี้พี่น้องเออเป็นตัวไหนไปรับชมรับฟังนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันได้อ่าหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะพี่น้องเด้อออกเต็มๆเลยเนาะ ราคางวดนี้ฝันจนเสะเดือดจะผ่านถือว่าฝันแม่นสุดๆเนาะพี่น้องเด้อเลขคำนวณก็มีเลขฝันเพิ่นก็มา ไปรับชมรับฟัง อย่าพลาดเบิ่งคลิปไปจบเด้อพี่น้องเด้อไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกัน เพิ่นสิฝันในตัวใดเพิ่นสิเน้นตัวใดสำหรับเส้นบุรีรัมย์เนาะพี่น้องครับผม
เลขสิออกเพิ่นว่า
อืม
ครับผม
แปดหนึ่งสี่
โอ้ย
หนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
เฮ้อ
อันนี้ก็
นี่ ไอ้เพิ่นเพิ่นประกาศทั้งไอ้นี่นะครับแล้วก็มีคนเขียนใส่กระดานเพิ่นว่าแปดหนึ่งสี่หกหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
แปด
ผมกับ
หนึ่งสี่หกหนึ่งเจ็ดมาเถอะ
ครับเขาเขียนใส่กระดานครับเขาเขียนใส่กระดานโตแบบง่ายเลย
โอ้สลากกินแบ่งเพิ่นอันเลขเพิ่นออกเนาะในฝันในฝันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นเลขฝัน
ครับ
อ่าเส้นบุรีรัมย์
ผมก็ผมก็ไปยืนอยู่ ผมผมก็ไปยืนเบื้องอยู่บองป้ายกองฉลากครับ เขาเขียนใส่กระดานไว้ครับผม
ครับ
เขียนใส่กระดานไว้ครับ
อืม
ผมว่าเออมาตกเอาอีกเนาะผมก็ว่าอยู่เลขคือสิมาตกเอา
โอ้
โอ้หกหนึ่งเจ็ด
มันแม่นบ่เนาะบัดนี้ว่า
โอ้ได้ยินหกโตเลยเนาะเสี้ยนครับ
เออ บ่ไอ้เขาเขาประกาศหกตัวไอ้มันสิมีคนเขียนใส่กระดานกระดานอยู่ครับผม
ครับผม
สิมีคนเขียนเอาปากกาเขียนใส่กระดานตัวบักใหญ่เลยครับผม
เสี้ยนบุรีรัมย์กับไปนั่งฟังน้ำเพลินอยู่ในหันเนาะ
ผมไปยืนกอดอกเบิ้งเลขเขาออกไหมครับ
โอ้ไปรุ่นไปรุ่นมาเถอะ
ไปยืนเบิ้งไปยืนรุ่นครับผมไปยืนรุ่น
ครับผม
ไปยืนรุ่นอยู่ปองเขาออกเขาประกาศนะครับ
อืม โอ้ครับผม
ในฝันนะ
อืม
บัดนี้บัดนี้เลขล่างบัดนี้เพื่อนว่า
โอ้ได้ยิน
เลขล่าง
ได้ยินหอดล่างพร้อม
เขาแสดงว่าอันนี้เรียกกัน
อ่ะบนเป็นบน
เลข เลขล่างเพื่อนว่า เลขล่างเพื่อนว่าห้าเจ็ดเพื่อนว่า
ห้าเจ็ด
ครับผม
ปาดโทษได้ยินทั้งบนทั้งล่าง
ข้างบนนี้ ข้างบนนี้แปดหนึ่งสี่หกหนึ่งเจ็ดมันมาสี่เนี่ย
แปดหนึ่ง
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โตบักใหญ่โตบักใหญ่เลยเนาะโอ้
ผมก็เลยว่า ผมก็เลยว่า โอ้โหคือผมผมก็เคยฝัน เห็นก็เขียนตัวเลขใหญ่ปานนี้เนี่ย
ครับผม
แต่ว่ามันมันเสียอย่างว่าคือเขียนเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ
โอ้ตัวตัวหนังสือเป็นสีน้ำเงิน
ว่าเป็นสีแดง
เอาปากกาเอาปากกาเม็ดยิกเขียนตัวเป็นสีน้ำเงินครับผม
โอ้บ่อืมบ่เป็นสีแดง
เพราะว่าเพราะผมสะดุ้งผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากับตีสี่กลัว
โอ้
สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ
โอ้ยก็ซ้ำแกล้งนะครับเนาะขอสิแกล้งเด้อเนาะ
ครับผม แต่ว่ากับฝันวันเสาร์เนาะครับเนาะฝันคืน
อ๋อเมื่อคืนนี่ตัวนี้
คืนวันเสาร์เนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่ครับผมนี่เมื่อคืนนี่
โอ้ล่าสุดเลยตัวนี้
โอ้เลยฝ่ากมาบอกพี่น้อง FC
อุ่นๆอยู่ตัวนี้พี่น้อง
อืม
กำลังกำลังอุ่นๆครับผมกำลังตื่นจากนอนครับ
โอ้พี่น้อง
ยังฝันยังไงก็ฝันครับเออ
โอ้งวดที่ผ่านมาก็แม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ผมก็เลยว่า ครับ เพื่อเพื่ออ่า FC สีเฮงปังๆแต่ว่าเลขผมก็จะลืมเด้อครับซื้อขึ้นซื้อลงเอา คืองวดหนึ่งแปดมันก็ออกหนึ่งเจ็ดจังสั้นนะครับ
อืม
ครับผม
อืม
มันสิขึ้นสิลงยังสี่ละครับ
อืม
เลขอ่ะ
อื
อื
ม
ม
ก็เอาไปพิจารณาครับผมเพราะว่าเลขมันก็มีเขามีรุดเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า FC ที่เสียงเลขอะพิจารณาถ้าแม่นสอบกะให้จัดเนาะครับเนาะถ้าคัดไก่ผ่านผมก็จะซื้อลอตเตอรี่อยู่ดอกจักหาหกเจ็ดใบ
ครับ
โอ้
โอ้ โอ
โอ้แดง้คัน
เพราะว่า เพราะว่า
ปันคัก
มันปั่นได้ มันปั่นได้ตัวโตข้างโคตรแม่ไอ้ที่มหาเฮง
ครับ ครับผม
อืม
ฝันมันเขียนตัวใหญ่แหงโพดไหมผมบัดตื่นตื่นตัวเลขมันตัวใหญ่โพด
อืม โอ้สิบ่
เขาเขียนตัวใหญ่แหง
สิบ่โศกนำกันบ่เซียนบุรีรัมย์
อ่าคันบ้านอะไรตัวนี้ที่
อ่าคันว่า 17น่ะนะ
ครับ
เออ
ครับ
อ่า
ก็ให้ให้ FC เอาไปพิจารณานะครับเนาะ
โอ้ครับผมโบนั่นครับผมมาเพิ่นแล้วเพิ่นมา
ครับผม ครับ
เนาะงวดงวดว่า
อ่า
พอดีมันแดดร้อนครับนะครับ
หันเพิ่น เพิ่นก็ฝันได้
ครับผม
อ่า
16แอดมินก็ฝันได้ 16งวดนี้แอดมินฝันได้17คือกัน
แม่น เออ
อ่าเซียนบุรีรัมย์เพิ่นมาฝันเมื่อคืนนี่พี่น้อง
มันขึ้นนี่อุ่นๆอยู่
เออช็อกเลยช็อกเลย
ช็อก
คือสิมาสนกันคักแต่แม่นสิบ่ได้ตุ๊บจริงว่านี่
จังว่าสิบ่ได้ตรงกันอีกว่าที่ ผมก็ว่าเอ้าที่เป็นเลข17ผมก็ยังว่าอยู่
เออโอ
โอ้้
ยังสิมายังสิมาฝันคือกันแต่บ่ได้นอนหมอง เดียวกันเนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝันได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ่า
อ่า แม่นอยู่เด้ถือว่าแม่นอยู่ครับงวด
เอา FC ครับ FC ก็ไปพิจารณาเนาะครับเนาะถ้าแม่นว่า
ครับ
มักกะจัดเนาะครับเนาะอ่าคัดกับพานเพราะว่ามันเป็นเลขความฝันแต่ว่าเลขความฝัน
ครับ
แต่ว่าผมมักที่หลังงวดเนี่ยมักคักงวดนี้
เส้นเส้นบุรีรัมย์มักมักตัวใดส่วนโตส่วนโต
มักอยู่ ผมมัก ผมมักนี่ละหนึ่งหนึ่งเจ็ดแต่ว่าไทยผมว่าเลขขี้แน่นอนเลขไทยเลขขี้แน่นอน
เออเพิ่นว่า
อืม
ไทยขี้ไทยขี้
เพิ่นว่าถ่ายขี่เพิ่นมักเลขขี่หนึ่งเก็ด
ครับ ครับ
โอ้ยิบสอง
เพราะว่า แต่ว่าเลขเลขมันก็อาจจะขึ้นแต้มลงแต้มก็เอาไปพิจารณานะครับเนาะ
โอ้ครับผม
อืม
เป็นแนวทางในการเสี่ยงลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าถ้าแม่นว่าตัวสีแดงนี่ผมจิตตุบคักอยู่อันนี้มันเป็นตัวสีน้ำเงินตัวที่หนึ่งก็
โอ้เป็นเงามันเป็นสีน้ำเงิน
แบบนี้
อืม
ถ้าแม่นเป็นสีน้ำเงินนี่ มันก็จะต้องบ่ออกเลขหนาก็ออกเลขท้ายประมาณนี้นะครับลอตเตอรี่นะ
ครับผม
ครับ ก็เลย ให้เอาไปพิจารณาครับผม
อืม
ความฝันก็มีแค่นี้แหละครับ
หาหาเจ็ดหาเจ็ดเป็นบ่ล่างห้าเจ็ดใช่ไหมเลขสอง
เพราะว่า ครับ ครับผม
เลข ท้ายสองตัว
ครับผมข้างบนข้างบนหกหนึ่งเจ็ดข้างล่างหาเก็ตครับผม
โอ
เล้ขมาหกตัวเลย
ตัวเก่าตัวเก่าตัวเดิม
ไปพิจารณา
ตัวเก่าตัวเดิมนี่เนาะถ้ามันมาเนี่ย
อ้าวเพิ่นจำได้เบิดทั้งหกตัวเลย
เพราะว่างวดที่
เพิ่น
ทำไม
ผ่านมามันออก
ทำไมงวดนี้ทำไมงวดนี้ก็งวดหน้าก็คือสิเทียบฝันก็ต้องเอาอย่างเราเทียบฝันกับพี่มาเอง
เอาฝันตรงกันบ่เตี้ย
เออเอาก็ไอ้เฮงเหมือนกันเนาะโอ
โอ้ย ครับผมนอนผู้ละหมองคือว่าฝันคือกันมันบ่แม่นนี่นี่
้
ผมผมก็คิดอยู่นี่
เอา
อ่าถ้าได้ไปเยี่ยมยามอ่าบ่แน่แล้วบ่แน่แล้วถ้าได้ไปยามเนาะ
เด็ก
ถึกถึกแล้วพี่มาเอง
อืม
ครับผม
ถึกแล้วงวดนี้ถึกแน่นอนงวดนี้ถึกแล้วถึกแล้วงวดเนี่ย
โอ้ถือถือครับถือคือเก่านั่นแหละผมว่าเนาะถือว่าตรงกันเลยแหละ
ถึกแล้ว ถึกถึกถึกครับผมถึกถึกงวดนี้ถึกแน่นอนแต่ว่าซื้อให้เป็นเด้อซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อ FC ทั้งหลาย ครับผม
เออเอา
ค่ะ
เลขเลขงวดนี้คิดว่าเขาแน่นอนครับผมแต่บ่ฮู้ตัวไหนครับผมไอ
อ่า
FC เฮงต่างๆครับ ผมสวัสดีปีใหม่พี่เจี๊ยบครับผม
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผมครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอบขอบ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า
ขอบคุณแนวทางจากเซฟวีรัมย์พี่น้อง
เพิ่งฝันด่วน
บังเอิญ
บังเอิญ
ตรงกันอีกแล้วว่าแม่นว่าแอดมินมานั่นเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นก็มาโค้งสุดท้าย
อ่า อ่า
ฝันว่า181จังซี่ล่ะเนาะเลือก
แล้วเราก็ล่างด้วยล่าง
กับ 16 ล่าง16
เออ ล่างหนึ่งหัวครึ่งกันเลย
แอดมินก็ฝันได้16คือกัน
ล่าง
แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าให้ล่าสุดนี่เพิ่นว่าฝันได้ไปยืนกอดอกอ่าซ่อมเบิ่งเขาออกสลากกินแบ่ง
อืม อืม
เนาะ
ค่ะ
ได้มา
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลยล่ะพี่น้องเนาะ
อืม
แปดหนึ่งสี่
ค่ะ
หกหนึ่งเจ็ดแอดมินได้ยินกดคิงลุกเลยเนาะแอดมินได้ยินหนึ่งเจ็ดที่กัน
อืม
ล่าสุดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นได้ยินหอดลางว่าออกห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะ
อ่า แม่น
ตรงกันก็คือหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
อ่า
แอดมินฝันล่าสุดเนาะได้ยินอ่าเห็นเลขหนึ่งเจ็ดร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแต่ว่ามันออกบนไปแล้วว่าหันแต่ว่าสังเกตว่าหกหนึ่งเจ็ดนี่ออกทั้งบนทั้งล่างเรื่องก่อนว่าหัน
อืม อ่า
อ่าหกหนึ่งก็ออกล่างเนาะหนึ่งเจ็ดก็ออกบนบ่แน่พี่น้องความฝันนี่อาจจะแม่นเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าหันถือว่าแม่นอยู่
แม่นแม่น
ถือว่าแม่นสุดๆล่ะเส้นวิรัมย์เนาะ
เอายก
อ่าก็รอเบิ่ง
อ่า
ว่าวันที่สิบหกนี่หวังผลเลยพี่น้องเด้อ
อืม มีแค่นี้เนาะมาเองเนาะ
มีแค่นี้หนึ่งเจ็ดตรงกันแล้วล่ะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าแอดมินเพิ่นฝันได้บทเนาะแต่ว่าแอดมินคิดว่าต้องลงลางอ่า แต่ว่าตัวเดียวกันก็ออกบนไปแล้ว
อ่า อ่า
เอาเป็นควบเสือส่วนบุคคลได้อพี่น้องเด้อสนับสนุนรัฐบาลเพิ่นเนาะ
ผู้ใดรางวัลที่หนึ่งกับบ่รู้แล้วผู้ใดแต่มาหกตัว
อ่าบุ บ่เนี่ยไปตัดไอ้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดหาได้ก็ไปหยิบเลย อ่าแต่ว่าด้านบนแอดตัดให้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือคือที่เพิ่นฝันมันเรียงมาจากสี่พี่น้อง FC กะพิจารณาเอาตามคลิปเนาะค่ะเนาะ
อ่า เออ ครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีชัยเนาะเดี๋ยวก็ตั้งอันนั้นเดี๋ยวไอ้เมจีปรับให้เบิ่งเนาะอ่ากล้องหลังเนาะพี่น้องเด้อเอานี่จังซี่ล่ะพี่น้อง ล่าสุดอ่าเส้นวิรัมครับฝันแปดหนึ่งสี่หกหนึ่งเจ็ดอ่าหกโตเลยเป็นบนแท้เพิ่นว่า เพิ่นไปยืนออกเพิ่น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 ไปยืนฟังเนาะพี่น้องเขาออกสลากกินแบ่งเขาเขียนใส่กระดานล่างหาเจ็ดอ่าพิจารณาได้เนาะสำหรับตัวนี้ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน สวัสดีครับ